สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดียามเช้านะครับ อะไรในคลิปนี้สำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกๆคนมาดูวิธีการเสียบยอดต้นทุเรียนนะครับทุกคนสำหรับมือใหม่ที่ต้องการอยากจะฝึกเสียบยอดต้นทุเรียนด้วยตนเองนะครับทุกคน เสียบยอดแบบไหนให้ติดนะครับทุกคน ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีและจะมาสอนนะครับทุกคน จะเป็นการเสียบยอดต้นทุเรียนเนาะ แล้วเรามาดูวิธีการเสียบยอดต้นทุเรียนเลยนะครับทุกคน เริ่มจากเนาะการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับทุกคนสำหรับการจะเสียบยอดต้นทุเรียนเนาะ อ่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะครับทุกคน ก็ให้เราทำการนำเอานะครับทุกคน ต้นทุเรียนเนาะที่เราเพาะเมล็ดไว้ในถุงแบบนี้นะครับทุกคน แล้วนำมาใส่ถุงอบนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นถุงอบขนาดใหญ่นะครับทุกคนตัวนี้เนาะ หรือว่าขนาดเล็กก็ได้นะครับทุกคน แล้วแต่เลยนะครับทุกคนจะเป็นถุงอบเนาะ ซึ่งจะทำการเสียบยอดแล้วก็จะอบนะครับทุกคน เพื่อให้ต้นทุเรียนของเราที่เสียบยอดติดนะครับทุกคน ซึ่งให้เราทำการนำเอาต้นทุเรียนที่เราเพาะเมล็ดไว้ในถุงนะครับทุกคนนำมาใส่ถุงอบนะครับทุกคน แล้วเรามาดูนะครับทุกคน อุปกรณ์ที่เราจะทำการเสียบยอดเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนอ่ะพาทุกคนมาดูนะครับทุกคน สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับทุกคนก็คือหนึ่งเลยนะครับทุกคน มีดคัตเตอร์นะครับทุกคน มีดคัตเตอร์เนาะสำ สำไว้สำหรับเสียบยอดต้นทุเรียนนะครับทุกคน มีดคัตเตอร์และก็ตามด้วยนะครับทุกคน ยอดพันธุ์นะครับทุกคน ต้นทุเรียนเนาะ ยอดพันธุ์นะครับทุกคน เราจะเลือกนะครับทุกคน ยอดพันธุ์ที่ใบเขียวนะครับทุกคน ใบแก่แล้วเนาะ พร้อมที่จะนำเสียบยอดนะครับทุกคน ซึ่งต้นนี้นะครับทุกคน จะมาเสียบยอดต้นพันธุ์มูซังคิงนะครับทุกคน จะเป็นพันธุ์มาเลเซียนะครับทุกคน อ่ะ ให้เราเตรียมนะครับทุกคน แล้วก็เชือกฟางนะครับทุกคน ไว้สำหรับผูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน เป็นเชือกฟาง ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมเนาะ แล้วเรามาดูขั้นตอนการเสียบยอดเลยนะครับทุกคน เรามาดูขั้นตอนการเสียบยอดเนาะ และขั้นตอนแรกนะครับทุกคน ก็เรานำเชือกฟางนะครับทุกคน เชือกฟางแบบนี้เลยนะครับทุกคน แล้วนำมาผูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน แบบนี้เลยเนาะ มาผูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน เพื่อที่เราจะทำการเสียบยอดนะครับทุกคน แบบนี้นะครับทุกคน แล้วเราทำการใช้มีดคัตเตอร์นะครับทุกคน ตัดต้นทุเรียนเลยเนาะ ตัดเลยนะครับทุกคน แบบนี้นะครับทุกคน ตัดแบบนี้เลยเนาะ และขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคน ให้เราทำการ เฉือนต้นทุเรียนนะครับทุกคน เฉือนต้นทุเรียนแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็เอาออกนะครับทุกคน แล้วนำนะครับทุกคน ยอดทุเรียนที่เราต้องการอยากจะเสียบนะครับทุกคน ตัดแบบนี้ ตัดเลยนะครับทุกคน แล้วก็ทำการเฉือนนะครับทุกคน เราต้องใช้มีดที่คมนะครับทุกคน เฉือนนะครับทุกคน เพื่อที่จะเสียบเนาะ เฉือนประมาณนี้นะครับทุกคน แบบนี้เลยเนาะ อ่ะ ให้ดูแบบชัดๆนะครับทุกคน แล้วก็ทำการ เสียบลงเลยนะครับทุกคนแบบนี้ เสียบตรงกลางนะครับทุกคน อ่ะ แล้วนำเชือกฟางนะครับทุกคน ผูกไว้ได้เลยนะครับทุกคน เพียงเท่านี้ก็เป็นที่สำเร็จนะครับทุกคน ในการเสียบยอดต้นทุเรียน แล้วเราก็นำใส่ถุงอบนะครับทุกคนในเมื่อเสียบ ยอดทั้งหมดแล้วนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยเนาะ นะครับทุกคน อ่ะให้ดูนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนต้นที่เสียบยอดนะครับทุกคน และนี่เมื่อเราทำการเสียบยอดไปที่สำเร็จแล้วเราก็ อบใส่ถุงนะครับทุกคนแล้วทิ้งไว้ ยี่สิบ วันนะครับทุกคน แล้วค่อยมาเปิดนะครับทุกคนมันก็จะจะติดนะครับทุกคน ทำการเฉือนนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยเนาะ และนี่เมื่อเราเสียบยอดสำเร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็นำถุงมาอบนะครับทุกคน จะเป็นการอบ อบใส่ถุงแบบนี้เนาะ แล้วก็ ทิ้งไว้นะครับทุกคน ทิ้งไว้ยี่สิบวันแล้วค่อยมาเปิดนะครับทุกคนมันก็จะติดนะครับทุกคน และจะพาทุกคนมาดูต้นทุเรียนที่เสียบยอดติดแล้วนะครับทุกคน และนี่ก็คือการอบต้นทุเรียนนะครับทุกคนซึ่งนี่เมื่อเราเสียบยอดสำเร็จแล้วเราก็ นำต้นทุเรียนอบใส่ถุงแบบนี้เลยนะครับทุกคนอ่ะก็คือเนาะนำเอาเชือกฟางมาผูกไว้นะครับทุกคน จะเป็นการอบเนาะแล้วปล่อยทิ้งไว้ยี่สิบวันแล้วค่อยมาเปิดนะครับทุกคน ซึ่งมันก็จะติดนะครับทุกคนและเรามาดูนะครับทุกคนต้นทุเรียนที่เสียบยอดติดแล้วนะครับทุกคน เราจะมาดูเนาะ นี่ก็คือต้นทุเรียนที่เสียบยอดแล้วติดนะครับทุกคน ติดเป็นที่สำเร็จแล้วเนาะตัวนี้นะครับทุกคนแตกยอดสวยงามมากนะครับทุกคน ก็คือต้นทุเรียนนะครับทุกคนที่เสียบยอดเนาะเรา เราก็จะเห็นนะครับทุกคน บริเวณที่เราเสียบยอดต้นทุเรียน นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในคลิปนี้เนาะ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับทุกคนสำหรับมือใหม่ ต้องการอยากจะเสียบยอดต้นทุเรียนนะครับทุกคน อ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน